สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ teacher นุชในกิจกรรมมาเรียนรู้และรู้จักแม่สีกันค่ะ เด็กๆสงสัยใช่ไหมล่ะคะ ว่าแม่สีของเรามีทั้งหมดอยู่กี่สีเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกเก่งมากค่ะ แม่สีของเรามีทั้งหมดอยู่3สีนั่นเองค่ะเด็กๆ แต่ ใน3สีนี้เด็กๆรู้ไหมคะ ว่ามีสีอะไรบ้างเอ่ย ถ้ายังไม่รู้วันนี้ teacher นุชมีคำตอบมาให้เด็กๆค่ะ เรามาเริ่มดูสีที่1กันเลยค่ะ ติ้งตอง สีอะไรเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ สีแดงนั่นเองค่ะ สีแดง ภาษาอังกฤษเรียกว่า red red เด็กๆพูดตาม teacher ค่ะ red เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปสีที่2คือสีอะไรคะ เรามาดูกันนะคะ ติ้งตอง สีอะไรเอ่ย สีน้ำเงินนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า blue blue เด็กๆพูดตาม teacher ค่ะ blue เก่งมากๆเลยค่ะ และสีที่3สีสุดท้าย เด็กๆลองคิดดูสิคะว่าเป็นสีอะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 ติ้งตอง สีอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ สีเหลืองนั่นเองค่ะ สีเหลือง ภาษาอังกฤษเรียกว่า yellow yellow เด็กๆพูดตาม teacher ค่ะ yellow เก่งมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็รู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าแม่สีของเรามีทั้งหมดอยู่กี่สีนะคะ3สีเก่งมากๆเลยค่ะ แล้วเมื่อเรารู้แล้วว่าแม่สีของเรามีทั้งหมดอยู่3สี เราจะมาทำใบงานศิลปะกันค่ะ
Moments later.
อุปกรณ์ของเรานะคะก็คือ ใบงานศิลปะแบบนี้ค่ะ เด็กๆเตรียมขึ้นมาได้เลยนะคะ และอุปกรณ์อันต่อไปนั่นก็คือสีผสมอาหารที่ teacher เตรียมไว้ให้เด็กๆค่ะ ได้แก่สีน้ำเงิน สีเหลือง สีแดง และอุปกรณ์ต่อไปก็คือน้ำยาล้างจานค่ะ หลอดดูดค่ะ จากนั้นให้เด็กๆเทน้ำยาล้างจานลงไปในสีผสมอาหารของเด็กๆได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการเป่าสีผสมอาหารให้เกิดเป็นฟองนั่นเองค่ะเด็กๆ ในขั้นตอนนี้เด็กๆอาจจะให้คุณพ่อหรือว่าคุณแม่ช่วยเป่าได้นะคะ เนื่องจากว่ามันอันตรายค่ะเด็กๆ จากนั้นให้เด็กๆใช้ใบงานของเด็กๆกดทับลงไปที่ฟองสบู่ได้เลยค่ะ จะได้มาเป็นลวดลายแบบนี้นะคะเด็กๆ ตอนนี้สีของเรายังไม่แห้ง เราจะทำการเอาไปตากให้แห้งก่อนค่ะ แล้วเด็กๆเตรียมอุปกรณ์ชิ้นต่อไป นั่นก็คือสีเทียนไว้รอเลยนะคะ
More moments later.
ตอนนี้ผลงานของ Teacher นุชก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปเราจะมาวาดรูปภาพตามจินตนาการของเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ผลงานของ Teacher นุชนี่เองค่ะ แล้วเด็กๆอย่าลืมนำผลงานของเด็กๆ ส่งมาให้ Teacher นุชดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Teacher นุชขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ